เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ตาโตครับ สวยใสเงาวิ้งเลยทีเดียวครับ สีเงาวับจับตาเลย คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบเกียร์ออโต้ วิ่งทางไกลกันได้สบายๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ เกียร์ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาครับ สีสันยังสวย ไฟหน้าใสๆครับแม็ก TE สวยๆเลย นะครับห้องเครื่องสวยงามสะอาดตาเลยนะครับ สีแดงแก้วครับทำมาหล่อๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ คันนี้ก็สวยๆอีกสักคันหนึ่งครับ ทำสีมาใหม่ครับรอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะครับคันหน้าตะเข็บซ้ายขวาเนี่ยนะครับ ไม่มีรอยชนครับรูน็อตยังกลมๆทำสีเพื่อความสวยงามครับ ล้อแม็กครับแอร์เย็นภายในสวยมีเครื่องเล่นบลูทูธครบๆครับ ซื้อไปก็ใช้งานกันได้เลย ขับดีวิ่งดีแน่นอนครับ สไตล์ Honda เลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับอันนี้เป็นเกียร์ออโต้เบาะผ้าสภาพยังดีอยู่ครับเบาะไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับสีสวย สนใจก็สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ติดต่อนัดหมายกันได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องผ่านคนกลาง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ